สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง ploy boow chanel วันนี้เราก็จะมาทำละครสั้นเรื่องคุณตาเจ้าชู้ ไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง ตาเดชเอ้ยตาเดช เฮ้ยวันนี้มาทำความสะอาดแต่เช้าเลย โอ้ยลาลาลา ลาลาลา โอ้ยเสียงเราจะเพี้ยนปะเนี่ยฮัลโหล เจ้านายก็นั่งอยู่ตรงนั้นด้วยต้องรีบทำความสะอาดซะแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวจะทำงานไม่เสร็จเอา ขออนุญาตค่ะเจ้านาย อืม สเปคฉันเลยอะ สาวๆสวยๆแบบนี้ ไม่เคยรักใครเท่าติม ไม่เคยรักใครเท่าติม ใจฉันจะละลายแล้วไอ้หมอกเอ้ย จัดเลยดิตา ยายไม่อยู่หรอก เฮ้ยทนไม่ไหวแล้ว สงสัยใส่หูฟังแน่เลยคงไม่ได้ยินเสียงหรอกมั้ง เฮ้ยอะไรกันเนี่ย น้องติ๋มสุดที่รักจ้า เออหยุดเถอะค่ะ ทำไมล่ะน้องติ๋ม หนูเป็นแค่แม่บ้านนะคะ แต่ว่าคุณตามีเมียอยู่แล้วไม่ใช่หรอคะ จะมาแตะอ่างหนูแบบนี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวติ๋มจะต้องขึ้นไปทำงานก่อนค่ะ หือทำไมฉันต้องมาทำงานที่ บ้านคุณตาโรคจิตด้วยวันเนี้ย หู น่าเกลียดมากเลยอะ จะไปแอบอยู่ตรงไหนดีอะแอบยังไงก็ไม่พ้นอยู่ดีหรอก ลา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  ลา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 สบายใจแล้วสบายใจแล้ว น้องติ๋มไม่เคยเป็นแบบนี้ เดี๋ยวฉันจะจับข่มขืนซะเลย ผมเห็นว่าคุณตาแตะอ่าง พี่ติ๋มนะครับ ฉันไม่ได้แตะอ่างติ๋มซะหน่อย ก็เองบอกแล้วไม่ใช่หรอ ผมแค่อยากเล่นเองครับไม่คิดว่าคุณตาจะทำจริงนี่นาหุบปากไปเลยไอ้แมวเหมียว เรียกไอ้หมอกเฉยๆก็ได้ครับไม่ต้องเรียกไอ้แมวเหมือนแมวจรจัดเลยอะเดี๋ยวฉันต้องไป ขึ้นไปข่มขืนมันซะแล้ว ยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่สวัสดีจ้าน้องติ๋ม ไม่เคยรักไทย ได้เท่าติ๋ม นี่ เจ้านายมาทำอะไรที่นี่เหรอคะ มาตามตัวติ๋มไง อย่านะคะอย่า อย่านะคะ นี่ติ๋มเอ้ยเสียไม่ยอมเป็นเมียข้าซะดีๆ อย่านะคะ คุณนายท่านอย่านะคะ ยังไงก็ห้ามฉันไม่ได้หรอก โอ๊ย โอ๊ยนายท่านอย่านะคะอย่านายท่านอย่านะคะอย่านะคะ ไอ้แกนี่ ลามกจุกเป็ดเหลือเกิน นี่แน่ โอ๊ย เจ็บนะเว้ย ไอ้ติ๋ม แกนี่ โอ๊ย อย่านะ อย่านะ อ้าวเด็กๆ เนื่องจากโควิด สิบเก้า ระบาดหนักนะคะ ครูสั่งให้หยุดเรียนออนไลน์สองอาทิตย์นะคะทุกคนค่ะคุณครูครับคุณครูงั้นครูไปกินข้าวเที่ยงก่อนนะจ๊ะเด็กๆ ครับค่ะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ คุณครู จ้า ไปกินข้าวเที่ยงที่บ้านดีกว่า เอ๊ะ ใครมาน่ะโอ๊ยลาลาลาถึงบ้านละ อ้าว คนรับใช้กับนางติ๋มกับตาเดชหายไปไหนเนี่ย โอ้ยแฟนฉันเฮ้ยไม่เห็นทำอะไรให้ฉันกินเลยอ่ะ อ้าว หายไปไหนกันหมดเนี่ย อู้งานเหรอเนี่ย เดี๋ยวสั่ง เดี๋ยวจะไล่ออกเลย นี่ เจ้านายช่วยดิฉันด้วยค่ะ นี่ไอเดชออกมานะไอเดช ท่านหญิงช่วยฉันด้วยค่ะ ฮะ คุณมาได้ไงเนี่ย จะมาได้ไงเหรอ ฉันหิวข้าว อ่ะ ฉันว่าแล้ว ทำไมแม่บ้านถึง หายหน้าหายตาไปหมด ก็เพราะความจันไรของคุณไง เฮ้ยเฮ้ยอย่าเลิกกับผมนะ ไอลามกจุกเปดติ๋มไปเปลี่ยนเสื้อก่อนไป ค่ะ นายท่าน น่ากลัวชะมัดเลย ฉันไม่อยากอยู่อีกต่อไปแล้ว เปลี่ยนเสร็จแล้ว นี่คุณผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจเหรอ คุณก็ไม่ได้เมานี่นา อ๋อ เพราะว่าเสื้อของติ๋มยั่วยวนใช่ไหมล่ะ ติ๋มก็ใส่ชุดปกติแบบนี้มาทุกวัน แต่ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย นายท่านให้อภัยติ๋มได้ไหมคะ ติ๋มแกไม่ผิด ไอ้แกนั่นแหละมันผิด นายท่านคะดิฉันขอโทษค่ะ ดิฉันขอโทษนะคะ ต่อไปนี้ดิฉันจะแต่งตัวให้เรียบร้อยค่ะ พอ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 เถอะติ๋ม แกไม่ผิด ไอ้แก่ลามกจุกเป็ดไอ้นั่นน่ะแหละมันผิด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอบคุณเจ้านายที่อยู่เคียงข้างติ๋มนะคะ ไม่เป็นไรจ้าติ๋ม เดี๋ยวฉันจะไปจัดการไอ้หมอนั่นก่อนนะ ค่ะเจ้านาย แกทำกับลูกน้องฉันได้ยังไง ถึงว่าแหละ ทำไมแม่บ้านถึงลาออก เพราะความลามกจกกระเปดของแกไง จังไร เฮ้อ ฝากไว้ก่อนเถอะ ถ้ามีครั้งหน้าแกทำกับ แกทำติ๋มอีกนะ ฉันน่ะจะไม่ปล่อยแกไว้แน่ ขอโทษครับ ทีหลังผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ เออ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ